ทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเจอหมู่บ้านอันใหม่นะทุกคน ในคลิปนี้พวกเราก็จะฆ่าสัตว์ประหลาดแล้วมาดูกันว่าสัตว์ประหลาดที่นี่นั้นให้ EXP เยอะหรือเปล่า เพราะว่ายังไงก็ตาม EXP จะสำคัญในการประจนภัยของพวกเรานะทุกคน มามินี่ตามเรามาเร็ว
ไม่หมายถึงตามเรา
โอเค โอเค เฮ้ย นี่ใครอะ
ตามเรามา
ซารังกอน เดี๋ยวนะรอเราด้วย มีคริสตัลของ Powering Waystone หายไป โอเค โอเค
ตามเราอ่ะ
However คุณสามารถช่วยเราเราจะให้รางวัลถ้าเกิดคุณ มันน่าจะมี quest tracker นะ โอเค มาแล้วดีรอเราด้วย
ตามเรามา
โอเค
มาใกล้ๆเรา
แบบ อุ๊ยมีนกอะโอ้เฮ้ย นกแรง เอ่อ นกแรงอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาไม่โดน โอ้ย
เลือดเธอน้อยเกินอ่ะนะคง
โอ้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 ยแรงแรงเราต้องฮิวแล้วนี่เดี๋ยวที่เรามียาฮิวมาเยอะอะ
เฮ้ย
โอ้กอกโอ้ย ถ้าเกิดคุณดิฟเข้ามาตายแน่เลยขอร้องอย่าให้ miss นะ โอเค อย่าให้ miss การโจมตีนี้นะ โอเค
เย
yes แล้วมากี่ EXP
้
ต้องยี่สิบ EXP ขึ้นไป twelve up เลยเหรอ กด invest เธอจะเพิ่มอะไรอ่ะไปดิเธอจะเพิ่มอะไร เธอจะเพิ่มอะไรอ่ะ อันนี้ magical damage
อ่า defense อ่าเลือดดีกว่า ไอ้หมดเลย
อืมเธอไม่ค่อยได้เพิ่ม magical ดี เอ defense นะ
ขี้เกียจ
เรามาเออมันดีมันดีกลับมา
เอามามา
กลับมากันก่อน พวกนี้มันให้น้อยอ่ะ
อ่า
พวกนี้ให้น้อยอ่ะมันดีตามมา ตามเรามาตามเรามากลับไปที่ไอ้ด่านแรกๆไหมเราอยากรู้ว่าไอ้พวกสลามพวกนั้นให้เท่าไหร่อ่ะ ที่สลามพวกนั้นให้เยอะเพราะมันมีสองตัวมั้ง เฮ้ย นั่นตัวอะไรตัวม่วงๆอ๋อ เข้าไปในถ้ำไงมันดีเข้าไปในถ้ำไง เพราะว่าในถ้ำจะสำคัญไปไปไป
อยู่เฉยๆ
มามาเร็วมันดีมาเร็วมาสลาม
จะทำคลิปยาวนะ
เออไปมันดีทางนี้ปะไปกัน yes มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เนี่ยตัวอะไร เนี่ย อ๋อ นี่ไงกดเพื่อขุด
ชอบอะง่ายดี
นี่ไง เออมันดิ
เอา
โอ้ย Help me
เลือดเท่าไหร่อุ้ยเลือดเยอะทำไม
ใช้ spell เร็ว
อ่ะ
เดี๋ยวเตรียม
ดูเพลงมาดิฟังเพลง แบบตื้อ
โอ้ไม่ไม่โดน
ฟังเพลงมันดิ
no เอ้ย เออโจมตีดิโจมตีดิ ดัก
กบ
please โอเคโอเค โจมตีเลย
มันหลอกขึ้นใช่
อืม มา no โอ้ย
ฮิวแล้ว จะตายแล้ว
โอ้ ย
ทำ damage หน่อยเกิน
ก็ no เอ่อ
ทำ damage น้อยเกิน
yes
เออ
มันมาเท่าไหร่อ่ะ ไม่เยอะนะ
ไม่ดูดูก่อน
สิบเอ็ด EXP ไม่รู้ว่ามันจะควรจะดีหรือไม่ดีอ่ะ เนี่ย Fireball สองอ่ะ เคลียร์ขุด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  ขุดแร่เลยขุดแร่เลยมันนี่กลับมาที่เดิมไหมมันมีแร่ที่เดิมอ่ะ เออ เก็บแร่กันเถอะ
แร่ม่วงเหรอเนี่ย
เออมินดี้เรามีอะไรจะโชว์เธออะตามเรามา กดคุณต้องการความช่วยเหลือเราเสียไปคนหนึ่งเพราะหาเขาที่ไหนไม่ได้ แล้วการช่วยอะไรจะช่วยมาก โอเคกด I can help ขอบคุณมาก
เขา ไม่ใช่เขาหลบอยู่ตาม
ตอนนี้ตาม
อ่าซอกรูหนูนะ
เดี๋ยวเราหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อน โอเคคนนี้ อ๋อโอเคต้องขุดเลยนะเราลืมอ่ะ แบบว่ากลับเข้ามา
น่า
ต้องขุดเลยนะดูไอเทมก่อน
เก็บ
ต้องขุดแร่เอ่อ emerald ไม่ใช่นะเหมือนที่เราขี้เกียจขุดแร่แล้วอะออกจากที่นี่กันเถอะ
แน่ เราต้องโคดเราเป็นไมเนอร์
bro
วิไรอะ
รอเราด้วย พี่ เราไปไปต่อ เราเรานึกว่านี่ชุดเกราะที่ดีที่สุดในเกมแล้ว แต่ว่านี่ชุดเกราะที่กากที่สุดในเกมแล้วมากกว่า
คืออะไร
ตำ
อะไรอะ
ฟองมี power stone อะ
What the sigma
พูดก่อน
Power Stone
แปมตามลงมา bro เธอขโมย emerald เรา <gasps> นั่นอะไรอะ โย
Emerald Home
เฮ้ยขุดอันนี้กันก่อน
เอ๊ะ แล้ว
ป๊าป๊า
เว้ย X มันเกิดเว้ยเจอ X อีกแล้ว X X
วี เอ็ก เรื่องแสงเหรอ
อุ้ยมีพัซโซด้วย
โค้ดอะ เราไม่รู้นะเราควรจะรู้โค้ดยังไงแต่เรารู้
สี่
เราจากที่นี่กันเถอะดิ ที่นี่ gives me the creeps อะ
หนึ่งสองสามสี่
bro มันมีแมงมุมแปลกๆกับมินดี้ออกจากที่นี่เธอขอร้อง
I'm creep แมงมุม
ออกจากที่นี่เธอขอร้องมินดี้หนี
วิน่าจะเจอเพื่อนเขา
ดี
เออไปแล้วน่ากลัวว่ะ
มินดี้เธอคิดไปอยู่ที่หมู่บ้านสลามยังรู้สึกดีกว่านี้ basic ดีกว่านี้เราคิดว่าหรือว่าตั้งแต่ฆ่าราชาสลามนึกว่าจบเกมแล้วเนาะใช่ไหมดิ
เออที่นี่นะ เกลียดนะกลัวมาก อืม
เธอคิดว่า
อืม
แต่ทุกอย่างมันเริ่ม complicated ขึ้นอะเมื่อมาด่านใหม่เนาะใช่ไหมดิ
ไม่ไม่ไม่
จบคลิปแค่นี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน bye bye.